สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะ วันนี้นะเป็น EP ที่ 29 นะคะ EP ที่ 29 นะ ก็ พระที่ พี่ๆปิดไว้นะคะ จัดส่งให้วันนี้นะคะ จัดส่งไว้ให้วันอังคารนะ เดินทางกลับถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับมาเบอร์โทรแล้วก็ช่องทางการติดต่อ <coughs> นะคะขอโทษนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะ เบอร์เดียวกันนะคะ จะเป็น 095-467-8770 นะคะ ID Line เดียว ก็เช่นกันนะคะ เบอร์เดียวกันนะ วันนี้นะคะ พระนะคะ วันนี้ราคาเบาๆนะ เรามาเริ่มกันที่แถวแรกนะคะ องค์ที่1นะ แถวแรกองค์ที่1นะคะ จะเป็นหลวงพ่อกวยนะ มาพร้อมกับกุมารนะคะ จับคู่นะ องค์นี้ขอ400นะคะ องค์นี้น้องขอ400นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ มีกุมารมาด้วยนะ เผื่อพี่ๆท่านไหนชื่นชอบสายนี้นะคะ สายกุมารน้องกุมารมาด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปพร้อมแจ้งราคามานะคะ400นะ ถัดมานะคะเป็นองค์ที่2นะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้เอา300นะคะ ราคาเบาๆนะคะ <coughs> แคปพร้อมแจ้งราคามานะคะ เอา300นะ ตั้งแต่ขายหลวงพ่อไปมาองค์นี้ถูกมากนะคะ องค์นี้ถูกนะ ก็อย่างที่บอกว่าแล้วแต่ จะเจอ เจ้าของพระท่านไหน แบ่งพระให้ราคามากน้อยลดหลั่นกันไปนะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อกันนะ หลวงพ่อกัน องค์นี้ขอ400นะคะ ขอ400นะ ราคาไม่แรงนะ นะคะหนูจะให้ชมใกล้ๆนะ ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินจอบใหญ่เนาะ องค์นี้ขอ400นะคะ องค์นี้เราขอ400นะ เดี๋ยวหนูจะจับโฟกัสให้นะคะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปพร้อมแจ้งราคามานะคะแจ้งราคามานะคะ400นะ รูปหนูจะไม่ถ่ายซ้ำนะคะไม่ถ่ายซ้ำนะ แล้วก็ถัดมานะคะเป็น หลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงินเปลวเพลิงนะคะองค์นี้เอา300นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ถัดมานะคะเป็นซุ้มกอนะคะ ซุ้มกอองค์นี้ขอ400นะคะขอ400นะโอ้สวยค่ะ ดูเก่านะคะอันนี้ดูเก่าน่าเก็บนะ นำเรียนว่าองค์นี้ขายถูกมากนะคะ400นะ เอาขายง่ายดีกว่าขายง่ายขายไว ถัดมานะคะเป็น หลวงพ่อเพชรนะคะ หลวงพ่อเพชรองค์นี้ขอ300นะคะขอ300นะ พี่ๆชอบองค์ไหนแคปพร้อมแจ้งราคาส่งมาให้หนูนะคะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะเสมา8รอบนะคะ ดูหน้าท่านนะคะดูจมูกดูหน้านะสวยนะ องค์นี้ขอ500ค่ะขอ500นะ หลวงปู่ทิมองค์นี้สวยนะคะเนี่ย แคปนะคะเอา500ถัดมานะคะเป็นพระไม่ทราบที่นะ องค์นี้น้องขอ400ค่ะขอ400นะคะพี่ๆท่านไหนชื่นชอบ แคปรูปพระนะคะพร้อมแจ้งราคาพร้อมแจ้ง EP มานะคะองค์นี้เอา400นะเพื่อความรวดเร็วนะคะ สวยค่ะพระองค์นี้สวยเอา400นะคะ ขายถูกเพราะไม่ทราบที่นะคะ ถัดมานะคะเป็นองค์สุดท้ายของแถวที่1นะเป็นพระซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะคะพระซุ้มกอขนมเปี๊ยะ ตั้งแต่ขายพระมาหนูก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะ องค์นี้ขอ500ค่ะขอ500นะสวยนะคะสวยนะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาให้ชมใกล้ๆนะ ถัดมานะคะเป็นแถวที่2นะ แถวที่2องค์ที่1นะคะพระคงนะพระคง องค์นี้น้องขอ500นะคะขอ500นะพี่ๆท่านไหนชื่นชอบ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะคะ500นะคะ อย่างที่หนูบอกว่า ราคา แจ้งให้ตรงนะคะแจ้งให้ตรงนะเพราะว่าก่อนที่จะปิดพระ เดี๋ยวหนูก็ต้องกลับไปดูในคลิปอยู่ดีว่าหนูขายเท่าไหร่นะ องค์นี้เอา500นะคะประคงนะ วันนี้หนูกลับมาที่บ้านคุณเพชรแล้วนะคะที่พิจิตรนะ ก่อนหน้านี้พี่ๆท่านไหนปิดพระไปก็คงจะเห็น เขียนนะคะเขียนชื่อที่อยู่ผู้รับผู้ส่งนะเป็นลายมือแล้วก็ส่งจากไปรษณีย์ตากนะคะ อาจจะไม่สวยงามนะคะอาจจะไม่ค่อยสวยงามนะ ถัดมานะคะเป็นพระไม่ทราบที่นะคะพระไม่ทราบที่องค์นี้ขอ700นะคะ ขอ700นะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูให้ชมนะคะ องค์ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้เรานะ มาใน พร้อมกรอบนะคะองค์นี้ขอ800นะคะ800นะขายไม่แพงนะคะองค์นี้นะ สวยด้วย พร้อมเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยนะคะพร้อมเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยนะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อโบยนะ เหรียญหลวงพ่อโบย องค์นี้หนูขอ500นะคะขอ500นะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคานะ ถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพันเชือกนะคะองค์นี้น้องขอ500นะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะองค์นี้หนูรับรองว่าเก่านะคะเดี๋ยวดูมวลสารนะ ดูมวลสารแน่นนะ องค์นี้ขายไม่แพงนะคะ500นะแคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะคะ หนูเชื่อว่าพระองค์นี้ไปไวนะเพราะขายไม่แพงแล้วสวยด้วย แคปนะคะแคปรูปนะ ถัดมานะคะเป็น กีบบัวหลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วนะ เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆองค์นี้น้องขอ500นะคะขอ500นะ สวยนะคะองค์นี้สวยนะมันนะ ถัดมานะคะเป็นพระไม่ทราบที่นะคะ พระไม่ทราบที่แต่ดูเก่านะคะดูเก่าน่าเก็บนะ องค์นี้น้องขอ500นะคะขอ500นะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะแคปพร้อมแจ้งราคามานะ แจ้งราคามาในไลน์นะหรือว่าท่านไหน ไม่สะดวกไม่ได้เล่นไลน์นะคะส่วนใหญ่ก็บางทีก็มีนะคะ พี่ๆป้าๆลุงๆนะอาทั้งหลายนะคะไม่ได้เล่นไลน์นะสวนะ แต่ท่านก็น่ารักนะหมายถึงว่าชมพระแล้วชอบแล้วชื่นชอบอะไรก็โทรมานะคะแล้วก็แจ้งนะ แจ้งราคาพระแจ้ง EP พร้อมแจ้งองค์ที่เท่าไหร่แถวที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยท่านก็น่ารักนะก็ช่วยแม่ค้านะ ช่วยกันนะคะเพราะแม่ค้ายังไม่ค่อยเก่งนะ พระไม่ทราบที่องค์นี้เอา500นะคะเอา500นะ ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะ หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาสามชายนะคะพิมพ์ขี้ตาสามชายนะคะ เนี่ยองค์นี้สวยนะคะรับรองแล้วขายถูกด้วย นี่ดูตรงฐานนะคะดูตรงฐานนะองค์นี้น้องขอ 1,000 นะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ จริงๆองค์นี้ขายได้มากกว่านี้นะ แต่อย่างที่หนูบอกว่าเอาไปถัวกันนะถัวกัน องค์นี้น้องขอ 1,000 บาทถ้วนนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะสวยงามนะคะสวยงาม ดูตรงฐานนะคะดูฐานนะ องค์พระด้านข้างหนูพยายามให้ดูหลายๆรอบนะคะหนูชอบนะองค์เนี้ย หนูบอกเลยว่าชื่นชอบองค์นี้สวยหน้าก็อิ่มค่ะ พี่ๆท่านไหนชอบนะคะแคปพร้อมแจ้งราคานะคะ 1,000 บาทนะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเอมปากน้ำสุโขทัยนะคะ จังหวัดสุโขทัยนะ พระดูเก่านะคะดูเก่านะสวยงาม องค์นี้หนูขอ500นะคะขอ500นะพี่ๆท่านไหนชื่นชอบ แคปพร้อมแจ้งราคามานะคะพร้อมแจ้งราคานะ สวยนะคะสวยนะ ดูเก่าน่าเก็บนะคะเก่าน่าเก็บองค์นี้ ขายถูกๆนะคะราคาเบาๆนะคะเพียงองค์ละ500นะองค์นี้นะ แคปนะคะแคปนะ ถัดมานะคะเป็นแถว องค์สุดท้ายของแถวที่2นะเป็นพระไม่ทราบที่นะ องค์นี้น้องขอ600นะคะขอ600นะ พระไม่ทราบที่นะคะ สวยนะคะเนี่ยดูสวยนะแต่หนูไม่ทราบนะคะ ว่าเป็นพระอะไรนะขอแค่600ราคาเบาๆนะคะ ถัดมานะคะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะแถวสุดท้ายนะ วันนี้พระมีทั้งหมด3แถวนะคะ แถวสุดท้ายก็องค์ที่1นะคะก็จะเป็น ขุดสะหลวงปู่เผือกนะ องค์นี้สวยนะคะองค์นี้สวยรับรอง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูจะเอาให้นิ่งๆนะ ตรงนี้ขอ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะ1ใบเทา2ใบม่วงนะคะ2ใบม่วง เดี๋ยวให้ดูมวลสารใกล้ๆนะคะดูมวลสารใกล้ๆนะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะปิดนะคะปิดแล้วขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะแต่ว่า ขอรูปก่อนปิดหนูไม่สะดวกนะคะแจ้งตรงนี้เลยนะ เพราะว่าหนูพยายามถ่ายให้ชัดทุกมุมแล้วนะคะถ่ายให้ดูแบบช้าๆชัดๆทุกมุมแล้ว องค์นี้น้องขอ 1,000 นะคะดูเก่านะคะดูเก่านะสวยค่ะพระองค์นี้ถัดมานะคะเป็น หลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะ หลวงพ่อเงินองค์นี้ขอ 1,000 นะคะ 1,000 บาทถ้วนนะ สวยนะคะสวยองค์นี้สวย เดี๋ยวหนูให้ชมใกล้ๆวันนี้จอบใหญ่เรามี2องค์นะคะมี แถวบนสุดกับแถวล่างสุดนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะ ถัดมานะคะเป็นหลวงปู่ศุขวัดคลองมะขามเฒ่านะคะ เมื่อวานก็มีโอกาสแวะเวียนผ่านไปแถวๆนั้นนะคะ แต่ไม่ได้ผ่านวัดหลวงปู่ศุขนะ เดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้าจะไป สักการะท่านนะคะที่วัดนะ องค์นี้หนูขอ 1,000 นะคะ 1,000 นะ สวยค่ะรับรองนะ จะมีคุณพี่อยู่ท่านหนึ่งนะสายหลวงปู่ศุขนะ ถ้า พี่ท่านนั้นเห็นก็อาจจะชื่นชอบนะคะส่วนมากจะปิดแต่หลวงปู่ศุขนะคะ สวยนะคะหลวงปู่ศุของค์นี้สวย ขอราคา 1,000 นะคะ 1,000 นะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามาในไลน์นะคะ ถัดมานะคะเป็นพระรอดนะ กุมหาวันหรือเปล่าอันนี้หนูไม่แน่ใจนะ องค์นี้ขอ 1,000 นะคะ 1,000 บาทถ้วนนะ แต่สวยนะคะสวยนะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคานะคะ วันนี้ขอ 1,000 บาทนะคะ 1,000 นะ ถัดมานะคะเป็นพระรอดเช่นกันนะคะกุมหาวันนะ วันนี้พระรอดมี2องค์นะแจ้งมานะคะว่าองค์ที่1หรือองค์ที่2นะของแถวสุดท้ายนะคะ องค์นี้น้องขอ 1,000 เช่นกันนะคะขอ 1,000 นะ ชื่นชอบองค์ไหนนะคะ แจ้งน้องมาได้เลยนะคะองค์ที่1หรือองค์ที่2แคปรูปพร้อมแจ้งราคานะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคานะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสังเกตดีๆนะคะหนูจะพยายามไปช้าๆนะเวลาหมุนรูปองค์พระนะคะแต่ละรูปนะ เพราะว่า ก็อยากให้พี่ๆดูให้ชัดทุกมุมนะคะดูให้ชัดทุกมุมนะ เหมือนพี่ๆได้ส่องเอง ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะ ถัดมานะคะเป็นเสือหลวงพ่อปานนะคะเสือหลวงพ่อปานนะเป็นเขี้ยวเสือนะ องค์จิ๋วนะองค์เนี้ย องค์นี้หนูขอ 1,200 นะคะขอ 1,200 นะ ดูหน้านะคะดูหน้านะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะองค์นี้สวยนะคะสวยนะ มันเงานะคะข้างล่างนะกลมนะคะกลมนะ เดี๋ยวนะหนูพยายามปรับให้ชัดๆ แคปรูปนะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาหนูมานะคะ 1,200 บาทถ้วนนะ ถัดมานะคะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดวัดช่างให้นะ องค์นี้หนูขอ 1,000 บาทนะคะองค์นี้ขอ 1,000 นะ ชื่นชอบนะคะพี่ๆท่านไหนชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคามาในไลน์นะคะ 1,000 บาทนะ หรือโทรก็มาก็ได้นะคะรู้สึกว่าวันนี้จะมี หลวงปู่ทวด ที่ไม่ได้อยู่ในกรอบก็มีองค์เดียวนะคะมีองค์เดียวนะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ แคปพร้อมแจ้งราคามานะคะพร้อมแจ้งราคานะคะ 1,000 นะ ถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จนะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ขอโทษนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์เกศชโยนะคะ องค์นี้ขอ 1,000 นะคะ 1,000 นะ เดี๋ยวให้ดูมวลสารใกล้ๆนะคะ มวลสารเต็มนะคะ เต็มนะ อัดแน่นนะคะเนี่ย สวยค่ะ พระองค์นี้ดูสวยนะคะ ดูเก่านะ เก่าน่าเก็บ พระสมเด็จนะคะ องค์นี้น้องขอ 1,000 นะคะ ขอ 1,000 นะ เดี๋ยวให้แคปนะคะ ให้แคปรูปนะ แคปพร้อมแจ้งราคามานะคะ 1,000 บาทนะ สวยค่ะ องค์นี้สวยนะ ถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้น้องขอ 1,000 เช่นเดียวกันนะคะ 1,000 นะ สวยค่ะ วันนี้พระสมเด็จสวยๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าคัดมาแล้วนะคะ คัดมาแล้วนะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้ชมใกล้ๆนะ แคปรูปนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะคะ 1,000 นะ ถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักนะ องค์นี้หนูขอ 600แล้วกันค่ะ ขอ 600 นะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะ พระสมเด็จลงรักวันนี้มีองค์เดียวนะคะ มีองค์เดียวนะ องค์นี้หนูขอ 600 นะคะ 600 นะ ขายไม่แพงนะคะ แคปนะคะ เดี๋ยวแคปนะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะคะ องค์นี้น้องขอ 600 นะ แคปค่ะ ถัดมานะคะ เป็นองค์สุดท้ายแล้วนะ องค์สุดท้ายนะคะ เป็นหลวงปู่แหวนรุ่นชนะศึกนะคะ มา เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ องค์นี้น้องขอ 400 นะ ขอ 400 นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนจะเอาไปแขวนนะคะ ขึ้นคอนะ เลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาเลี่ยมก็ไม่ได้แล้วนะ เลี่ยมเดี๋ยวนี้ก็ หลายร้อยนะคะ หลายร้อยนะ อันนี้หนูจับคู่มาให้แล้วเลี่ยมมาให้แล้วนะคะ ขายเพียงแค่400นะ รุ่นชนะศึกนะคะ รุ่นชนะศึก ชื่นชอบนะคะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบแคปพร้อมแจ้งราคามานะคะ400นะ วันนี้หมดแล้วทุกองค์นะคะ หมดแล้วทุกองค์นะ ก็ ท้ายคลิปหนูก็จะแจ้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะคะ เหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นเบอร์ 0954678770 นะคะ ID Line ก็เช่นเดียวกันนะคะ 0954678770 นะคะ เอางี้หน่อยเดี๋ยวฝากไว้ตรงท้ายคลิปนะคะ เอาเรื่องดีก่อนละกันนะคะ เมื่อวานนี้นะ ก็ได้ไปไหว้พระทำบุญนะคะ ไหว้พระทำบุญนะ ที่ วัดพระอาจารย์ดิเลกนะคะ วัดหนองทรายนะ ก็ เอาบุญมาฝากนะคะ พี่ๆ FC นะคะ ทั้งช่องคุณเพชรแล้วก็ช่องนี้นะคะ ก็ไปไหว้พระทำบุญนะคะ ขอพรให้ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องดีนะ แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ หนูขอแจ้งไว้ตรงนี้หน่อยนะว่า พระ จริงๆพระหนูขายไม่แพงแล้วนะคะ ราคาไม่แพงนะ หนูจริงๆจะไม่ทำเก็บปลายทางนะ เพราะเห็นว่ามัน ราคาไม่ได้สูงมากอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่า ก็เผื่อ บางท่านไม่สะดวกในการโอนก็ให้เก็บปลายทางนะคะ แต่ว่าพระนะคะได้มีเริ่มมีตีกลับมานะคะ ตีกลับมานะ มีพี่ท่านหนึ่งไม่น่ารักเลยนะ อย่างที่หนูบอกว่าคือมันเสียโอกาสในการขายของหนูนะคะ เพราะว่าจริงๆวันนั้นพี่เขาปิดพระไปอ่ะมีแต่ลูกค้าพร้อมโอนนะคะ แต่ว่าก็ให้สิทธิ์ เขาก่อนนะ ให้สิทธิ์พี่ท่านนั้นก่อนนะ เพราะว่าพี่เขาโทรมาก่อน โทรมาปิดก่อน แล้วให้เก็บปลายทาง ทีนี้พระไปถึงปลายทางนะคะ ปฏิเสธการรับพระนะคะ อันนี้ไม่น่ารักนะ หนูบอกเลยว่าไม่น่ารัก คือถ้าหนูจะเอากลับมาไลฟ์อีกทีมันก็ทำให้แบบมันเสียโอกาสในการขายอย่างที่หนูแจ้งไปแล้ว ก็อันนี้ขอฝากไว้นิดนึงนะว่าพระหนูเลือกมาแบบสวยๆ แล้วก็ขายไม่แพงแล้วนะคะ ขายไม่แพงเนาะ ถ้าซื้อถ้าปิดก็ช่วยรับด้วยนะคะ ถ้าสำหรับกรณีที่เก็บปลายทางนะ อย่างที่หนูบอกว่าพระไม่แพงแล้วก็ส่วนพี่ๆท่านไหนก็โอนหรือเก็บปลายทางแล้วก็รับทุกกล่อง อันนี้น่ารักมาก อันนี้ต้องขอชื่นชมนะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ หนูฝากไว้ตรงนี้นะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆทุกท่านสวัสดีค่ะ